สวัสดีค่ะพี่น้องแม่น้อยก็มากินข้าวเช้าวันจันทร์กันเนาะค่ะ หลังจากแจกรางวัลไปแล้วนะคะ เป็นเครื่องครัวเนาะค่ะวันนี้แม่น้อยกินลาบเหนียวกุ้งสดใส่ผักซี่ลาวนะคะ ใส่บักกอกใส่บะแล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะผักก็สิเป็นแร่ดิดของพ่อใหญ่นะคะ เอามีแต่ใบมันเนาะค่ะ ก็สิเป็นข้าวเจ้า กรึบจักน้อยเหล้าขาวนะคะเหล้าขาวบ้านนี้หรือว่าวอดก้าเนาะค่ะกรึบจักน้อยมันยังสิแซ่บกินของพวกนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลงมือลงไม้กินกันแซ่บบ่คะพี่น้องหน้าตาน่ากินบ่ ค่ะหน้าตาน่ากินเนาะขอกินเลยนะคะ ลงมือลงไม้กันเข้ากับบ่ได้ยังล้างมือมาแล้วนะคะกรึบจักหน่อย สันตอนมันยังสิแซ่บ เนาะ กับก้อยกุ้งเฮา สิเอิ้นก้อยกุ้งลาบกุ้งแจ่วกุ้งก็ได้คือเก่าล่ะค่ะ กุ้งทะเลเฮานะคะ 4 โตได้ถ้วยหนึ่ง ที่จริงก็ต้องกินกับอัน ข้าวเหนียว แลดิด เป็กจักหน่อยกำลังแสบเนาะค่ะ คุย เนื้อกระดาษนิดนึง น้ำมันหลาย ซับน้ำก่อน กินบ่แซ่บล้างบ่ทันได้สะเด็ดน้ำดีปานใดนะหิวหลายสั่น มันค้านแจกรางวัลพี่น้องอยู่ สำหรับรางวัลก็แจกกันแบบว่าเอาความสนุกซะเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะส่งไปให้ถึงบ้านเพิ่นนะคะ คนที่ได้ก็เป็นคนเชียงใหม่ แฟนคลับเฮานี่ล่ะจ้ะเพิ่นรู้สึกว่าเฮ็ดงานอยู่กรมชลประทานบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะอ่านในโปรไฟล์เพิ่นนะคะ ก็ดีใจนำ นี่ขอคุยก่อน จับน้ำก่อน ล้าง บ่ได้สะบัดใบมัน ความหิวหลาย ผู้ใดก็ดีใจผู้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังอยู่นำกันคือเก่าเนาะ อยากตอบแทนพี่น้อง เล็กๆน้อยๆที่แม่น้อยเฮ็ดได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้ามีให้อีกนะคะ เบิ่งกันตอบรับถ้า ตอบรับดีแบบนี้ ก็จะจัดให้อีกเนาะค่ะ ว่ามันกลการตลาดอีหยังดอกค่ะ คือว่า พอให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ มีผู้เพิ่นใจดีนำนะคะ ก็เลยอยากแจก ถ้าข้าวเหนียวคุยทั้งตึกคักเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ บักพริกหน่วยเนาะ ไม่รู้จะว่าคำไหนดี มันเป็นเพราะแสบหรือเป็นเพราะหิวพี่น้องว่าแสงมันเข้ามือมันอัดคลิปข้างนอกก็ได้แล้วก็ แต่ต้องกล้องมุมเก่า มันก็จะบ่ชัดนะคะ เพราะว่า ฝนมันตกข้างนอกมันครึ้ม อากาศข้างนอกครึ้มแห้ง กำลังจะรื้อกล่อง เพื่อที่จะ หาของพวกเตาปิ้งเตาย่าง โอ้ฝนตกลงมาก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่า เดี๋ยวก่อนนะดูก่อนนะ แม่น้อยบ่อยากไปเช้าแลงกลับแม่ค่ะมันเมื่อย สงสารพ่อใหญ่ขับรถ แล้วก็มันจี้ประสาทจี้เวลาเขานำ มันต้องกำหนดเวลาเป๊ะๆจั่งซี้มันบ่โอเค แม่อยากพาพี่น้องไปเที่ยว บ้าง มันแต่อยู่แต่บ้านเนาะค่ะ แม่น้อยก็จะได้เที่ยวพี่น้องก็จะได้เห็นวิวธรรมชาติ ความเป็นอยู่ อาจจะบ่มีคนสนใจหลายแต่แม่น้อยก็อยากสิเฮ็ดให้มันหลากหลายนะคะจะได้บ่เบื่อจะได้บ่จำเจ ถือว่าเป็นการไปกินข้าวนอกบ้านเนาะค่ะ คุยเอา อันเขาหยังบักกอก แรดิชนี่เหลืออีกชุดหนึ่งนะคะ ที่พ่อใหญ่ปลูก เหลืออยู่หลังบ้านอีกแถวเดียวก็หมดนะคะ มื้อนี้แม่น้อยไปเก็บผักออกมาจากกล่อง หมดไปแล้วกล่องหนึ่ง ผักที่มีอยู่ในกล่องนั้นก็มีอัน แรดิชกับอันผักชีลาวนี่แหละค่ะ ที่เอามาใส่ป่นใส่แจ่วเฮานี่ บัดนี้ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าฉันเก็บออกแล้วเด้อ เธอสิตากกล่องก็ตาก ว่าซั่นว่า ตากกล่องหมายถึงว่า ดินที่เฮาซื้อมาน่ะค่ะ เฮาเทใส่กล่องโฟมแล้ว ปีนี้เฮาปลูกเสร็จแล้วนะคะ อย่าเททิ้งค่ะ ตากดินให้มันแห้ง ปล่อยดินให้มันแห้งในโฟมน่ะ แล้วจั่งปิดฝา ปิดฝากล่องเก็บไว้ หน้าหิมะมาเฮาก็บ่ต้องไปสนใจมัน หน้าร้อนมาปีหน้าเฮาจั่งไปเปิดมันใหม่นะคะ เปิดมันแล้วก็พรวนดินบัดนี้ พรวนดินให้มันขึ้นมา เอาข้างใต้ขึ้นมา แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าสิไปซื้ออัน คือจั่งไส้เดือนหรืออิหยังนี่แหละค่ะ มาปล่อยลงปีหน้า ขี้ไส้เดือน หรือว่าอิหยังสักอย่างนี่แหละ แม่น้อยว่า พอดีเศษผักเศษหยัง เดี๋ยวแม่น้อยกินบ่หมด แม่น้อยสิหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ ใส่ถังไว้ช่วงหน้าหิมะมาเนาะ หน้าร้อนมันออกน้ำ เฮาก็สิเอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ย พรมดินเฮา แซ่บหลาย ขอบคุณพี่กันเพชรนะคะ พี่กันเพชรนะคะ ที่ส่งค่าขนมไปให้น้องปังปอนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพิ่นส่งไปมื้อเช้านี้เนาะค่ะ แม่น้อยตื่นขึ้นมา บีบีส่งข้อความมาบอก แม่ไม่รู้ของใครส่งเข้ามา ว่าซั่น เออ แม่ไม่รู้ เดี๋ยวแม่ลองถามป้าเขาดูซิว่าใช่ของป้าไหม มัน พี่กันเพชร เพิ่นให้น้องปังปอนกับน้องบีบีนั่นล่ะจ้ะ กินนำกัน แม่ขอขอบคุณหลายๆ เพิ่นถือว่าให้ค่าขนมหลาน แม่ก็บ่อยากได้ดอก เพิ่นก็คุ้ม คุ้มบ่ ยายอยากให้ เพิ่นว่า มันอยากให้หลาน มันแม่นเงินหลายหลวงเพิ่นว่า น้ำใจเพิ่นก็มีเพิ่นว่าเพิ่น ชอบปังปอนกับท็อฟฟี่ เป็นเด็กดีแล้วก็ ปังปอนเป็นคนที่สู้ชีวิตนะ เลยส่งเงินไป ให้ค่าขนม ค่าแพมเพิร์สง่ายๆซะเนาะเว้าตรงๆ เพราะแม่น้อยก็เป็นคนที่เว้าตรงๆเนาะค่ะ จริงๆแม่น้อยบ่อยากได้ของแฟนคลับดอกแม่น้อยบอกว่าเงินบาทหนึ่งเพิ่นก็หายากอะนะ เงินบาทหนึ่งมันก็หายากแม่น้อยก็บ่อยากให้เพิ่นมาเมื่อยมาลำบากนำแม่น้อยแค่ฮักแม่น้อยแล้วก็ฮักฮอดลูกเต้าก็โอเคแล้วผักหมดเจ้าว่าข้อยสิเฮ็ดหยัง หลังบ้านมีแต่ยอดงามๆได้ล่ะพี่น้องไปเอายอดทั้งไปเอาของแม่ใหญ่วีวีมากินได้ใจเย็นๆเด้อไปเก็บมา จากหลังบ้านใบใหญ่งามงามพี่น้อง แม่ใหญ่วีวีแล้วปลูกอีหยังก็งามบ้านเราน่ะมีแต่ใบใหญ่กว่านี้อีก กินกับก้อยกุ้งแซ่บกันไปยัง กินกระลาบเท่าด้วยแห้งแซ่บ หอม มันเป็นยาเลยค่ะ เป็นยาระบับพวกท้องพวกไส้บ่ดี เป็นยาแก้ไข เนี่ยเขาเอิ้นใบ ใบหูเสือ เนาะ แซ่บ เนี่ยบ่อยากรบกวนแฟนคลับนะคะแค่แฟนคลับเขามาเบิ่งให้แล้วก็อยู่นำกันไปแบบพี่แบบน้องก็พอแล้วนะคะ แม่น้อยบอกเลยค่ะว่า แฟนคลับ ผู้ที่เพิ่นซื้อยาสีฟันก็ซ้ำเพิ่นซอยค่าขนมค่ากับข้าว น้องทั้งสองคนนะคะเพราะว่าบีบีมันเป็นคนขาย เพิ่นอาจจะส่งช้าแหน่มื้อใดเพิ่นเรียนนะคะ ก็ยังขายอยู่นะคะ สำหรับบีบี แม่สั่งล็อต2ให้แล้วนะคะ น่าจะฮอดมื้อนี้หรือมื้ออื่นบ่ได้ถามลูกอยู่ เพราะว่าของเขาเพิ่งส่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะวันพฤหัสน่าจะฮอด อย่างช้าน่าจะมื้ออื่นนะคะ สำหรับคนที่ จ่ายค่ายาสีฟันไปแล้ว เดี๋ยวน้องส่งให้เด้อค่ะ เดี๋ยวหลานส่งให้ใจเย็นๆ เบิดข้าว ไม่ได้หุงไว้ ข้าวเย็นเก่าแต่เมื่อวาน เป๊กลงไปเป๊กหนึ่ง กินข้าวแซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย ผลเขาแม่นบ่เต็มใจข่อย หวานเป็นลมขมเป็นยา ขิวก็ทนเอา กินไปลึงกินมันซะแล้วก็ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่นำผู้มักเนาะ คำสุดท้าย สี่โต สี่โตให้น้อยซ้ำ ตำได้ถ้วยหนึ่ง แซ่บหลายพี่น้อง อันรอบนี้แม่น้อยตำใส่ตะไคร้นำ พอดีเลยตะไคร้สด มาใส่ ซื้อมาแต่มื้อน้องมายาม ซื้อมาไว้หาเขาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาเฮ็ดบ่หมดก่อน มันเหลืออยู่อัน หยัง ก้านหนึ่ง นี่เราได้หั่นใส่ ยังบ่ได้ถิ่มเด้อค่ะ บ่ได้ทิ้งเด้ เอาไว้ข้างนอก ยามสิเฮ็ดต้มเฮ็ดยำก็หั่นใส่ ให้มันแห้งก็ซ่างมัน แห้งก็โยนใส่ทั้งแห้งนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เป็นเงินเป็นทองนะนี่ คิดเป็นเงินก็ 30-40 บาทเด้อก้านนี่ อย่าสว่าเด้อ หนึ่งความฮัก หนึ่งความคิดฮอด หนึ่งความคิดถึง ขอบคุณสู่ผู้สู่คน ทั้งผู้เล่นเกม ทั้งผู้พี่กันเพชร แล้วก็หลายๆ คนเนาะค่ะ รวมทั้งแฟนคลับทางอเมริกาที่เพิ่นให้ค่าขนมและค่า KFC น้อง แล้วก็ขอบคุณไปถึงแฟนคลับ ที่ช่วยซื้อยาสีฟันนะคะ สำหรับยาสีฟันนี่ มันก็อยู่ที่ผู้ใช้ถืก ล้างเนื้อแล้ว อัน เขาเอิ้นหยัง ล้างเนื้อชอบล้างยาเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่คนใช้ถืกบ่ถืก แต่ว่าอันนี้แม่น้อยเชื่อใจแม่น้อยโลด แม่น้อยบ่ตอแหล แม่น้อยก็ใช้อยู่นะคะ ตอนนี้กับพ่อใหญ่ แต่ก่อนใช้ยาสีฟันอีกยี่ห้อหนึ่ง พ่อใหญ่ก็ใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง พอซื้อมาให้พ่อใหญ่ใช้ มันอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวสูบบุหรี่ ลาวสูบมา อู้ สิบ่ 60 ปีแล้วบ่ค่ะ อายุลาวหลายกว่า 60 นะ คิดเบิ่ง เบิ่งว่ามือลาวเหลืองนะคะ เล็บลาวเหลืองเลยนะคะ ตรงที่คีบยาสูบนี่จะเหลืองและดำไปเลย เจ้าคิดเบิ่งว่าตับไตไส้ปอดลาว ลมหายใจลาวหายใจออกมา มันสิส่ำใด แม่น้อยพยายามหาซุอย่างซุแนวแล้วนะคะ มาให้เพิ่นลอง แต่ว่ามันลองแล้วมันบ่ได้ผล ถ้าถามว่าแม่น้อยขายของบ่ ก็เอา ก็ยอมรับตรงๆ ก็ขายแหละค่ะ ขายให้หารายได้ให้ลูก แต่ว่าแม่น้อยบอกแล้วว่าอันใดที่แม่น้อยบ่ได้ใช้ แม่น้อยก็บ่เชื่อหั้นนะ แต่อันนี้แม่น้อยได้ใช้เองอีหลีนะ แม่น้อยก็เลยมาบอก เผื่อว่าพี่น้องเพิ่นอยากลองนะคะ เพราะว่าของมันก็บ่แม่นของราคาถูกเนาะ มันก็หลอดหนึ่ง235 บาท แต่ว่าถ้าหากบวกค่าส่งแบบธรรมดา ค่ากล่องค่าหยัง แม่น้อยก็เอา 290 ค่าน้องไปส่งเนาะค่ะ กล่องหนึ่ง ยาสีฟันหลอดหนึ่งก็ 290 ถ้าว่าอยากได้ด่วนก็ขอเป็น 300 จั่งซี้นะคะ ก็มีแฟนคลับหลายคนเพิ่นก็เข้าใจนะคะ เพิ่นก็ซอยอุดหนุน ก็ขอบคุณขอบบุญนะคะ เพราะว่ากำไรที่ได้มาก็เป็นค่ากับข้าวน้องๆ เขานั่นล่ะค่ะ อยากให้ลูกหนึ่ง แล้วก็อยากให้ลูกได้เรียนรู้ในการเฮ็ดงาน รับผิดชอบงาน แล้วตอนนี้บีบีเพิ่นก็ยังเรียนศูนย์การศึกษานอกเรียนค่ะ สิจบประมาณ บอกแม่ว่าเมษานะคะ แล้วก็อยากให้เพิ่นเรียนต่อ เรียนช้าบ่เป็นหยัง เรียนเก่งแม่บ่ได้อยากได้ แม่อยากได้ประสบการณ์ชีวิตที่ลูกมีนะคะ เพราะว่าในโรงเรียน ประสบการณ์ชีวิตในการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตมันบ่มี มันมีแค่บทเรียน แต่มันบ่ได้มีบทปฏิบัติ บทปฏิบัติมันต้องเจอนั่นเจอนี่ แม่น้อยว่า เออ เอา แม่น้อยก็พยายามให้ลูกเรียนตรงนี้ แล้วเรียนรู้ตรงนี้ ก็พยายามให้ลูกขายยาสีฟันละอันดับแรก หากว่ามันเป็นไปได้ดีก็อยากให้ลูกขายต่อ แต่คันเป็นไปบ่ได้เฮาก็เซาขาย เพราะว่าเฮาก็บ่ได้นั่นปานใด เฮาบ่แม่นนักขายที่ผู้เชี่ยวชาญเนาะค่ะ แล้วก็บีบีเพิ่นว่า มื้อวานเพิ่นถามแม่ว่า แม่ ถ้าหนูไปสมัครทำงาน ถ้าหนูได้แม่จะให้ค่าชุดไหม ก็เลยว่า เอ้ย ไปสมัครโลดลูก ถ้าได้ เอ้า แล้วถ้าหากว่าหนูไปสมัครทำงานแล้ว ถ้าหนูได้ แล้วหนูได้ทำงาน ถ้าเกิดว่าหนูส่งยาสีฟันมันไม่ตรงเวลา พวกพี่ๆ ป้าๆ เขาจะทำยังไง อุ๊ย ก็บอกเพิ่นไปโลดลูกว่าเฮาไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวเฮาสิส่งให้มื้อใดที่เฮาว่างได้บ่ เพิ่นก็คงสิเข้าใจเฮาแหละ เพราะว่าชีวิตคนเฮามันก็ดิ้นรนปากกัดตีนถีบเนาะ อันนี้แม่น้อยก็เว้าแบบตรงๆ บ่ได้อวยลูก บ่ได้อิหยังนะคะ แต่ว่าแม่น้อยเป็นคนที่ว่า ถ้าฮักก็ว่าฮักค่ะ ถ้าซังก็ซังเลยนะ นิสัยแม่น้อย ถ้าบ่เอาก็คือบ่เอา นิสัยแม่น้อยเป็นคนที่ว่าหักดิบเลยจั่งซี้นะ เป็นคนที่เฟกในความรู้สึกบ่ได้ ดังนั้นก็ นี่แหละ นิสัยบ้านๆ อีหลี แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลปากร้ายใจดี ทั้งหมดทั้งมวลบ่มีหยังค่ะ มีแต่ความฮักและความหวังดี แต่ว่าอารมณ์นี่ของแม่น้อยมันจะพุ่งปี๊ดไปปาด บ่ได้เกี่ยวกับวัยทองหรือบ่วัยทอง แม่น้อยเป็นคนนิสัยจั่งซี้อีหลี เป็นคนที่แบบว่าฮักก็ว่าฮัก ซังก็ว่าซัง คันว่าให้ก็คือว่าให้ คันว่าให้แล้วนี่ คันว่าให้แล้วนี่ เท่าใดก็บ่เสียดาย เท่าใดก็ให้หมด คือจั่งความรู้องค์ประกอบ หรือว่าการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำของแม่น้อยซุสิ่งซุอย่างเนาะค่ะ แม่น้อยก็พยายามให้ในองค์ประกอบของที่แม่น้อยมีนะคะ เฮาก็ยังสิอยู่นำกันไปตลอดไป ถ้าหากว่าพี่น้องยังให้ความฮักความศรัทธา และความเมตตาแม่น้อยอยู่ เฮาก็ยังสิอยู่นำกันจั่งซี้ตลอดไป ส่วนคลิปก็ยังมีออกมาให้เรื่อยๆ ถึงว่าแม่น้อยจะแบ่งเวลาให้พ่อใหญ่ แต่แม่น้อยก็แบ่งเวลามาอัดคลิป ตอนนี้ก็เริ่มให้เกียรติซึ่งกันและหลายขึ้น ก็คือบอกพ่อใหญ่ว่า เดี๋ยวฉันจะอัดคลิปกินข้าวนะ ฉันขอเวลาก่อน คือจากที่ว่าปากบ่เคยเว้า อาศัยความเคยชิน ที่บ่เคยบอก บ่เคยขอเขา ตอนนี้ก็บอกแล้ว อ๋อ เนี่ย ตอนนี้ฉันจะทำกับข้าวนะ ฉันขออัดคลิปก่อน เดี๋ยวฉันจะอัดคลิปกินข้าวนะฉันขอก่อนจังซี่นะ ถ้าหากออกไปข้างนอกนำกันจังซี่ บางคลิปแม่น้อยก็บ่ถ่ายแต่ถ้าหากว่าบางคลิปว่าเฮาดูแลเราเรียบร้อยแล้วเรากินอิ่มแล้วหรือว่าคุยกันหยังแล้วเราก็สิบอกว่าฉันขอเวลา10นาที15นาทีได้ไหมฉันถ่ายคลิปก่อน อย่างน้อยๆเขาก็ภูมิใจว่ายังมีเขาอยู่ในสายตาเนาะซึ่งแม่น้อยก็บ่เคยคิดบ่เคยเลยเพราะว่าด้วยความเคยชินนะคะด้วยความเคยชินที่ไม่เคยทำอย่างนั้นมันก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนกับเห็นแก่ตัวแล้วก็ลืมตัวไปแต่ว่ามันบ่สายดอกค่ะ แต่ยังแม่น้อยก็ยังคิดได้ทันนะคะแล้วแม่น้อยก็เริ่มกลับเข้ามาบอกปรับความเข้าใจแล้วอย่างทุกวันเดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะคะพ่อใหญ่สดใสร่าเริงผมนางก็ยาวเลยบ่ได้ตัดผมให้นางอยู่ได้ตัดผมให้นางอยู่ อันฝนสภาพอากาศก็มื้อนี้ลมลมลมแล้วก็ฝนตกนิดนึงแล้วก็ครึ้มแล้วก็ แดดออกอีกแล้วก็ตั้งเข้ามาอีกแล้ว คาดระวังว่าอาทิตย์นี้สิได้ออกไปเที่ยวนะคะเพราะว่ามันจำเจแล้วก็ถ้าบ่ไปเดือนนี้เลยเดือนหน้าเพราะเฮาบ่ออกจากบ้านแล้วนะคะเพราะว่ามันออกไปไสก็บ่ได้แล้วมันต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะถึงบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวหนามันก็ใส่แบบเสื้อแจ็คเก็ตบางมันก็ส่ำหนาวแล้วมันไปมันก็บ่มีประโยชน์ไปยืนให้ลมหนาวใจเจ้าของก็บ่ไหวนะคะก็ เนี่ยค่ะหนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีเดี๋ยวสำหรับเกมแม่น้อยก็จะจัดให้อีกนะคะแล้วก็สำหรับเกมนะคะแม่น้อยก็ได้ผู้มีพระคุณนะคะผู้สนับสนุนรายใหญ่นะคะหลายๆท่านนะคะบ่แม่นโฆษณาสินค้าให้ผู้ใดแต่เพียงแต่ว่าเพิ่นถามว่าจะเอาอันไหนแล้วเพิ่นก็ จะจัดการซื้อและส่งให้นะคะเพิ่นถามว่าแม่น้อยสิเอาหยังแจกแฟนคลับ นะคะแล้วก็เพิ่นก็จะเป็นคนจ่ายเงินให้แค่นั้นเองบ่ได้ว่าขายหรือโฆษณาสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใดเด้อค่ะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะเพิ่นอยู่ที่ว่าแม่น้อยจะเลือกเอาสินค้าตัวไหนให้เขานะคะเพื่อเพิ่นสิจ่ายราคาเฮาคุยกันเฮามีกลุ่มของเฮากลุ่มที่เฮาจะแจกสินค้าก็ต่างหากกลุ่มที่ดูแลเพจเฟซก็ต่างหากนะคะเพราะว่ามีแอดมินที่เพิ่นใจดีมีความกรุณาปราณีดูแลให้แม่น้อยตั้งแต่เริ่มต้นเปิดแม่น้อยแฟนเพจ ตั้งแต่ที่แรกเปิดจากแม่ใหญ่น้อยแฟนคลับแล้วก็มีปัญหามากกับปิดก็มาเปิดเป็นแม่ใหญ่น้อยแฟนเพจก็ขอบคุณแอดมินทุกคนนะคะอย่าเสียใจเฮาบ่ได้เล่นนำเขาก็บ่เป็นหยังเพราะเฮาเป็นแอดมินเพราะว่าป้องกันการคำครหานำนะคะเพราะว่าถ้าหากเป็นแอดมินแล้วมาเล่นแฟนคลับหลายๆคนก็สิว่าบ่แฟร์เพราะว่า แอดมินก็ต้องรู้ข้อมูลส่วนตัวของแม่ใหญ่น้อยจังซี่นะคนที่จะมาเป็นแอดมินแม่ใหญ่น้อยก็คือคนที่สนิทแล้วจังซี่จังสิได้มาเป็นแอดมินดังนั้นก็รู้ข้อมูลส่วนตัวแม่น้อยก็เลยบอกว่า ต้องสละสิทธิ์บ่ให้แอดมินเล่นเฮาให้สมาชิกเล่นดีกว่าเพื่อว่าเขาสิบ่ได้ว่าให้เฮาได้ว่ารักลำเอียงหรือเข้าข้างกันซึ่งแม่น้อยก็ดีใจในการเล่นเกมมื้อนี้ก็ ที่แรกมันก็มีข้อผิดพลาดเนาะค่ะเพราะว่าแม่น้อยจะแบ่งเป็น ประเทศไทยต่างหากแล้วก็ต่างประเทศต่างหากสำหรับของรางวัลสำหรับสาวๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะเดี๋ยวจะมีมาให้ภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะเพราะว่าเฮากำลังคุยกันกับกลุ่มว่าเฮาสิเอาจังใดดีสำหรับของที่อยู่ต่างประเทศเฮาอยากให้แฟนคลับได้ไปแล้วถึงมันบ่แม่นของที่มีราคาแต่ว่ามันก็ควรสิเป็นของที่ประทับใจจากการส่งให้กันนะคะบอกกันอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะส่งให้ทีนี้ถ้าหากว่า จะพยายามนะคะ เพราะว่าการส่งของบางชิ้นเนี่ย เข้าต่างประเทศเนี่ย มันจะมีแบบข้อกฎหมายของต่างประเทศอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเฮาค่อยว่ากันทีหลัง ส่วนสำหรับสาวๆไทยที่อยู่เมืองไทย สาวๆบ่าวๆลูกๆหลานๆนะคะ บ่ว่าเป็นทอมเป็นดี้ เป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว เป็นกะเทย เป็นคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยาย ทุกเพศทุกวัยเล่นได้หมดนะคะ <coughs> แอดเข้ามาคำว่าน้อยสาวขุนหาญนะคะ ในเฟซบุ๊กนะคะ น้อยสาวขุนหาญนะคะ ก็จะเจอแม่ใหญ่น้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกดรับทางนั้นเป็นเพื่อนแล้ว เดี๋ยวก็จะเล่นเกม ทุกคนหลายคนก็นั่งตั้งตารอตั้งแต่มื้อวานจนกระทั่งมื้อนี้บ่พากันไปไส สุดท้ายก็พลาดโอกาส แต่ว่าแม่น้อยบอกเลยว่าแฟนคลับของน้อยเก่งแฮง เก่งอีหลี ตั้งคำถามขึ้นไปปุ๊บ ตั้งแต่ทีแรกเลยน้ำปลาจักขวด เดี๋ยวนี้ตอบบ่ถึง 2 นาทีตอบถูกเลย ทีนี้ก็มีปัญหาว่าเพิ่นตอบ เพิ่นลืมเบิ่งหั้นนะ ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ให้อภัยกันไป เพราะว่าคนเฮามันเฮ็ดเล่นเกมครั้งแรกมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดแหล้วเนาะ ทีนี้ก็เลยมาตั้งเกมใหม่ เสื้อแม่ใหญ่น้อย เสื้อกันหนาวแม่ใหญ่น้อยเบอร์อีหยัง พี่น้องเชื่อบ่ บ่ถึง 2 นาที เอาคันเว้าว่าสิอันนั้น ตอบมาบ่ถึง 10 คนน่ะ ถืก โอ้ย แสดงว่าคนที่เขาเบิ่งแม่ใหญ่น้อยนี่ เบิ่งทุกคลิป เบิ่งทุกช็อตนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปจะมีถามอีกนะคะ ถามมาเรื่อยๆ ถ้าหากได้รับการตอบรับจากแฟนคลับ เพราะว่าแม่น้อยก็ขอบคุณแฟนคลับกิตติมศักดิ์ที่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆ ที่มีจิตใจน้ำใจไมตรีต่อแม่ใหญ่น้อยนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีของแม่ใหญ่น้อยจะพยายามสรรสร้างและสร้างผลงานออกมา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ตามกันไปตลอดไป เฮาจะอยู่กันแบบฉันครอบครัวนะคะ ว่าจาใดเว้าบ่ดีบ่ม่วนก็ให้เข้าใจว่าเฮาเป็นคนบ้านๆ แม่น้อยเป็นคนบ้านๆ เป็นคนดิบๆนะคะ อารมณ์นั้นอารมณ์ไหนก็อารมณ์นั้นจริงๆนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ